ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4,000-7,000 ปีล่วงมาแล้ว บริเวณคาบสมุทรอาหรับ เป็นถิ่นที่อาศัยต้นกำเนิดของชาวเบดูอิน ชนเผ่าพื้นเมือง ที่ในเวลาต่อมาได้เดินทางข้ามผืนทราย กระจายตัวออกไปยังดินแดนทะเลทรายโดยรอบ ครอบคลุมภูมิภาคตะวันออกกลางและตอนเหนือของทวีปเอเชีย ในบริเวณที่มีภูมิประเทศแบบทะเลทรายอันร้อนระอุ คนของทะเลทรายใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระมาแล้วหลายชั่วอายุคน มีเรื่องราวการดำเนินชีวิตที่น่าสนใจ ทั้งความรอบรู้ในการเอาตัวรอดแม้ในภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวย การมีไหวพริบที่น่าทึ่ง และวัฒนธรรมการต้อนรับขับสู้อย่างจริงใจ คลิปนี้ Abdulthaitube นำเรื่องราวของชาวเบดูอิน คนของทะเลทรายที่ใช้ผืนทรายเป็นถิ่นอาศัยมาตั้งแต่โบราณมาฝากกันครับ 1. การเดินทางอย่างอิสระบนผืนทรายใต้แสงดาว เบดูอินเป็นชื่อเรียกภาษาอาหรับที่มีความหมายว่าคนของทะเลทราย พวกเขามีวิถีชีวิตอยู่เคียงคู่กับผืนทรายมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 จนทุกวันนี้ แบ่งออกเป็นอีกหลายชนเผ่าตามชนิดของสัตว์เลี้ยง กระจายตัวอาศัยอยู่บนดินแดนทะเลทรายในภูมิภาคตะวันออกกลาง อย่างอาหรับ ซีเรีย อียิปต์ และแอฟริกาเหนือบริเวณทะเลทรายซาฮารา ชาวเบดูอินมีวิถีชีวิตที่ต้องเดินทางเร่ร่อนไปอย่างต่อเนื่องไปบนผืนทรายตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ พวกเขาได้สร้างร่องรอยอารยธรรมมากมายไว้บนผืนทรายของโลก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งถิ่นฐาน การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนวัฒนธรรมที่สืบเนื่องไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่โบราณ เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ รวมทั้งผลพวงของนโยบายจากรัฐต่างๆ ชาวเบดูอินทั่วเอเชียและฝั่งตะวันตกจำนวนมาก ทยอยละทิ้งวิถีชีวิตดั้งเดิม แล้วหันไปตั้งถิ่นฐานถาวรตามเมืองต่างๆ พร้อมทั้งกลายเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆ เนื่องจากจำนวนประชากรของชาวเบดูอินเพิ่มขึ้น อีกทั้งปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงทำให้สัตว์ของพวกเขาล้มตายจากการขาดน้ำและอาหาร และที่สำคัญพวกเขาต้องการเข้าถึงบริการทางการแพทย์และการศึกษา ซึ่งเกิดการตั้งถิ่นฐานที่อียิปต์ อิสราเอล จอร์แดน อิรัก ซาอุดิอาระเบีย 2. วิถีชีวิตในดินแดนที่ร้อนระอุ การแต่งกายของชาวเบดูอินเรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ ผู้ชายจะสวมใส่เสื้อแขนยาวส่วนใหญ่มักเป็นสีขาว พร้อมผ้าโพกศีรษะที่เรียกว่าคูเฟีย ที่มักเป็นสีแดงและขาว ผูกด้วยเชือกสีดำ เพื่อป้องกันคูเฟียปลิวไปตามกระแสลม ส่วนผู้หญิงชาวเบดูอินจะสวมใส่ชุดท้องถิ่นที่เรียกว่ามาดรากา เป็นชุดสีดำยาว พร้อมทั้งคลุมศีรษะด้วยผ้าสีดำที่เรียกว่ายูซาบา ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนระอุ แสงแดดสาดส่องกระทบผืนทราย ไร้ร่มเงาของต้นไม้ ทำให้ความร้อนยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ชาวเบดูอินจึงเรียนรู้ที่จะปกป้องดวงตาที่เป็นอวัยวะสำคัญ ด้วยการทารอบๆดวงตาด้วยผงสีดำอันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ระหว่างผงถ่านกับน้ำมันมะกอก ที่ช่วยป้องกันดวงตาจากแสงอันเจิดจ้าของดวงอาทิตย์ พร้อมทั้งช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายจากที่ย่ำแย่ให้ดียิ่งขึ้น แถมยังช่วยทำให้ดวงตาดูสดใสขึ้นอีกด้วย ชาวเบดูอินมีขนบธรรมเนียมในการนึกถึงผู้อื่น และไม่เคยปฏิเสธผู้มาเยือน มักแสดงออกด้วยท่าทีที่เป็นมิตรอย่างจริงใจ หากเมื่อถึงเวลาต้องอพยพไปยังจุดอื่น ชาวเบดูอินก็ไม่ลืมที่จะสร้างบ่อน้ำหรือตั้งใจวางขวดน้ำไว้บนดินแดนทะเลทรายอันแห้งแล้ง ให้แก่ผู้คนที่เดินทางผ่านมา และสัตว์เร่ร่อนได้ดื่มกินดับกระหาย อีกทั้งยังนำอาหารที่เหลือไปวางไว้ใต้ร่มไม้ เพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์ที่อาศัยอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศสุดทรหด นักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับภาษาอาหรับ หรือต้องการพัฒนาระบบการกำหนดมาตรฐานภาษาอาหรับให้ดียิ่งขึ้น จะขอความร่วมมือจากชาวเบดูอินในการออกเสียง เพื่อกำหนดการออกเสียงและการสะกดคำที่ถูกต้อง เนื่องจากนักวิชาการเชื่อว่าชาวเบดูอินเป็นชนเผ่าที่ใช้ภาษาอาหรับแท้ดั้งเดิมที่สุด 3. วัฒนธรรมการต้อนแพะ แกะ และอูฐ ชาวเบดูอินมีวัฒนธรรมในการเลี้ยงสัตว์เช่นแพะ แกะ และอูฐ ที่มีจำนวนประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรชาวเบดูอินทั้งหมด ซึ่งยังคงมีวิถีชีวิตดั้งเดิม แม้ว่าชาวเบดูอินบางส่วนจะเข้าสู่เมืองใหญ่ แต่ก็ยังเลือกทำอาชีพที่คุ้นเคย คือรับจ้างเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีและการดำเนินชีวิตที่มีมาอย่างยาวนาน การเป็นชนเผ่าที่มีวิถีชีวิตที่ต้องเดินทางย้ายถิ่นฐานตามหาแหล่งน้ำ ทำให้พวกเขาไม่สามารถมีอาชีพเพื่อสร้างรายได้แก่ครอบครัว แต่ทว่าการเลี้ยงสัตว์ทำให้มีรายได้และมีอาหารไว้ดำรงชีวิต โดยเฉพาะอูฐ สัตว์ที่ชาวเบดูอินถือว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้า เนื่องจากอูฐคือเป็นทั้งอาหารและพาหนะที่เอาไว้เดินทางอพยพ ท่ามกลางสภาพอากาศอันโหดร้ายบนทะเลทรายมาแล้วหลายพันปี สำหรับชาวเบดูอินบางกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตก หรือที่เรียกว่าโอเอซิส จะสามารถเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆได้บ้าง แต่ทว่าพื้นที่ดังกล่าวยังต้องจ่ายค่าเช่าเป็นพืชผลหายาก เช่นอินทผลัมและธัญพืชให้แก่เกษตรกรท้องถิ่น 4. Zarb การทำอาหารในหลุมใต้ดินทราย Zarb คือมื้ออาหารแบบฉบับดั้งเดิมของชาวเบดูอิน เป็นวิธีการปรุงอาหารที่มีความสำคัญต่อวัฒนธรรมของชาวทะเลทรายมาอย่างช้านาน วิธีการทำอาหารแบบ Zarb เริ่มต้นจากการขุดทรายละเอียดให้เกิดเป็นหลุม ใช้ถ่านหินเป็นตัวให้ความร้อน แล้วหย่อนถาดอาหารที่มีเนื้อสัตว์หมักสมุนไพร ข้าวและผักลงไปในหลุมเหนือถ่านหินร้อน ปิดทับด้วยทรายด้านบน จากนั้นปล่อยทิ้งไว้หลายชั่วโมง ก็จะได้ออกมาเป็นอาหารมื้อค่ำแสนอร่อย Zarb เป็นวิธีการหุงหาอาหารแบบดั้งเดิมที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษของชาวเบดูอิน ที่ต้องการประกอบอาหารกลางทะเลทราย ดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์นักล่าอันตราย สัตว์ที่เป็นพาหะของเชื้อโรค และวิถีชีวิตของพวกเขาไม่ต้องการมีสัมภาระติดตัวมากเกินไป เพราะต้องเดินทางอยู่เสมอ การทำอาหารด้วยวิธี Zarb จึงถือกำเนิดขึ้น และดำรงอยู่สืบต่อกันมา และยังเหมาะกับการเป็นชาวมุสลิมผู้นับถือศาสนาอิสลาม ตลอดจนสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่ร้อนจัด จึงควรต้องเตรียมมื้ออาหารให้เสร็จตั้งแต่เที่ยงวันเพื่อรับประทานร่วมกันหลังการละหมาดในช่วงกลางคืน 5. ชาวเบดูอินในดินแดนที่เหมือนดาวอังคารที่สุดในโลก ทุกวันนี้ชาวเบดูอินลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากรัฐบาลของประเทศต่างๆ เริ่มเข้ามามีบทบาทกับวิถีชีวิตของพวกเขาโดยวิธีการที่ไม่ค่อยเป็นมิตร ไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนบ้าน และบังคับให้ย้ายถิ่นฐานไปยังเขตสงวนสำหรับชาวเบดูอิน ทำให้ชาวเบดูอินส่วนใหญ่กลายเป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆไป แต่ก็ยังคงพยายามมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปทั้งหมด Wadi Rum คือดินแดนที่ถูกขนานนามว่าเหมือนดาวอังคารที่สุดในโลก เป็นทะเลทรายอันแห้งแล้งที่ถูกทิ้งร้าง และเต็มไปด้วยหน้าผาหินทรายที่สูงชันแห่งประเทศจอร์แดน ขณะเดียวกันก็เป็นดินแดนที่พบเจอชาวเบดูอินอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยโบราณหลายชั่วอายุคน เป็นที่ทราบกันดีว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศจอร์แดน สืบเชื้อสายมาจากชาวเบดูอิน พวกเขาสร้างวิถีชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ท่ามกลางความแห้งแล้งได้อย่างน่าทึ่ง ซาลาบีชนเผ่าที่สืบเชื้อสายมาจากชาวเบดูอิน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่คุ้มครอง พวกเขาสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ได้ ซึ่งเป็นความชุ่มชื้นอันน้อยนิด ยากที่ชนเผ่าทะเลทรายจะประสบพบเจอ แหล่งน้ำนี้ช่วยให้สามารถเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตร คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันหยั่งรากฝังลึกในดินแดนทะเลทรายมาอย่างยาวนานให้คงอยู่ต่อไป นอกจากนี้ชาวซาลาบียังช่วยแต่งแต้มดินแดนอันแห้งแล้งให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คึกคัก เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชนเผ่าพื้นเมืองแห่งโลกอาหรับ โดยนำวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขามาถ่ายทอด และมอบเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้มาสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการพักในเบตอัญชา บ้านหรือเต็นท์ที่พักอันมีเอกลักษณ์ของชนเผ่าเบดูอิน หรือการต้อนรับด้วยชาสมุนไพร เครื่องดื่มดั้งเดิมของชาวเบดูอิน มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายจากแสงแดดที่ร้อนจัด นอกจากนี้ยังมีอาหารดั้งเดิมของชาวเบดูอินที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เช่นนมอูฐหรือเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกด้วยวิธี Zarb ก่อนจะปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มกาแฟเข้มข้นจากหม้อกาแฟทองเหลืองตามแบบฉบับของชาวเบดูอินที่เรียกว่าคาวาซาดาอีกด้วย